อธิษฐานอะไรขึ้นมาเนี่ยมันคือเป้าหมายนะเมื่อเราทำบุญมีบุญแล้วแล้วเราก็ทำให้เราเนี่ยมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายอันนั้นถ้าเราทำบุญใหญ่ๆเยอะๆนะแล้วเราก็ตั้งเป้าหมายให้ดีนะเราก็จะมีโอกาสในการที่จะสำเร็จแต่คราวนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำด้วยหมายถึงว่าเราเราต้องรู้ว่าเราจะทำยังไงให้งานนั้นสำเร็จหรือสิ่งที่ปรารถนาเราสำเร็จ เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่ทำบุญและตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยบางทีมันไม่ใช่สำเร็จชาตินี้มันอาจจะข้ามภพข้ามชาติเลยนะแต่การอธิษฐานบางอย่างที่เป็นการอธิษฐานที่เราน้อมมาบุญคุณงามความดีในอนาคตเนี่ยที่เราตั้งจิตว่าเราจะทำดีอย่างนั้นทำดีอย่างนี้เหมือนเป็นการบนบานศาลกล่าวเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราเป็นการบนบานด้วยความดีของเราเนี่ยแล้วก็ด้วยเรามีสัจจะวาจานั้นเนี่ยขอสัจจะวาจานั้นที่เราจะตั้งใจทำความดีไปตลอดชีวิตตั้งใจทำความดีอย่างเช่นจะไม่ฆ่าสัตว์สมาทานศีลให้มั่นคงไปนานๆ ที่สุดเท่าที่นานได้อะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้มันมีพลัง พลังตัวนี้มันก็จะทำให้สิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยเป็นสัจจะวาจาที่จะทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาได้เหมือนกันซึ่งเราจะสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่บุญเก่าในอดีตเยอะเหมือนกันนะแล้วเราก็มาทำเขาเรียกว่าประโยคะหรือทำเหตุปัจจุบันเนี่ยให้เปิดรับไอ้ตัวกุศลเก่าของเราเนี่ยที่สร้างมาที่มีบุญเก่าอะไรเนี่ยน้อมมาช่วยทำให้ความปรารถนาในปัจจุบันสำเร็จ มันก็เลยสองอย่าง มันเราเนี่ยตั้งจิตเพื่อเราจะทำบุญใหม่ในอนาคตที่ดีๆเพื่อที่มาทำให้เหตุปัจจุบันของเราเนี่ยสมบูรณ์แล้วไอ้ตัวเหตุปัจจุบันที่สมบูรณ์เนี่ยก็มาจากเหตุอดีตเนี่ยที่เราเนี่ยมาทำเหตุปัจจุบันรองรับเพื่อเหตุอดีตเนี่ยมาส่งผลได้งั้นการที่จะมาส่งผลได้เราก็จะต้องมาทำดีทำให้ใจของเราผ่องใสทำให้เราเนี่ยมีสภาวะหรือการงานหรือหน้าที่ต่างๆเนี่ยที่จะไปรองรับกุศลในอดีตที่จะมาส่งผลให้เราเป็นลาภเป็นยศเป็นสุขเป็นทรัพย์อะไรขึ้นมาได้เหมือนกัน ผมมีหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบงั้นในที่สุดปุ๊บต้องทำของเราในปัจจุบันให้ดีพร้อมกับตั้งใจให้ดี